ิการทำกรเกษตรดินคือหัวใจหลักสำคัญดังน,นั้นก่อนที่จะทำกะเกษตรเราจึงต้องรู้จักด,ดินของเราก่อนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักด,ดินของตัวเองโดยพาโครงการดีๆของสถานีพัฒนาที่ดินคือบัตรด,ดินดี ผมในอนันดรเลเมเป็นหมอดินอาสาหมู่บ้านตําบลปุลนอำเภอุมปิลันจวดยะลาครับเมื่อก่อนผมปลูกทุกเรียงปลูกลองกองแล้วก็ปลูกมังคุดคือปลูกแล้วคือไม่มีความรู้เลยปลูกตามเพื่อลองกองก็ไม่ขึ้นทุเรียงก็ไม่ขึ้นมังคุดก็ไม่ลอกเพราะหนึ่งครับปัจจัยน้ำคือน้ำไม่เพียงพอหนึ่งแล้วก็ดินเราเราไม่รู้จักว่าดินสภาพยังไงต้องเหมาะสมกับพืชเหล่านั้น ผมเริ่มทาปุ๋ยหมักนะทำปุ๋ยหมักแล้วก็การศึกษาก็ค้นหาใน Google ศึกษาถามตามตาม,ตามเพื่อนก็เรียนรู้ไปต่างๆนะครับแต่ผมยังไม่ทราบครับไอ้ที่ดินของผมนี้ค่า P X เ,เท่าไหร่อันนี้ก็ปรุตามไปเรื่อยๆครับได้เป็นหมอดินอาสาแล้วก็มาเรียนรู้ค้นหาในบัตรดินดีที่พัฒนาที่ดินให้กับผมเอาความรู้ตรงน,นั้นแนละ้วผมคิดคนใหม่ครับ เริ่มนับั้นใหม่ครับใน5เดือนที่แล้วผมยกร่องยกรปดงเนื้อที่2ไร่ครับปัฒนาที่ดีก็ามาช่วยขุดสระน้ําได้เริ่มทําใหม่ครับคือวิเคราะห์ดินค่าพีเอสี่ต่ำม,มากนะครับตอนผมก็เอาโดนลไม้ครับเอาความรู้จากไอในบัรดินดีเอาดนลไม้มาปรับสภาพดินดินนี้ผมจะปรับสภาพดินด้วยปุ๋ยหมัก สภาพดินยอย่างของใบมนะนาเนี่ยเขาจปะปล่าวัสดุใช้ปุยหมักเนี่ยดีขึ้นเยอะเลยก็ขึ้นกขึ้นนะแต่เมื่อก่อนไม่เป็นแบบนี้เลยขนาดผู้ผักเนี่ยปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นปลูกแบแบดทาเองลองปลิดลองปลูกอ่ะแต่เดี๋ยวนี้เรามารู้จักกับโมอดินของเราเนี่ยได้บัตรดินดีเราก็มาเรื่องดูในก o เกิลดูในไลน์แล้วก็มีโมอดิน เป็นุดที่ทึกษาชุที่เลี้ยงให้เราเราก็มาทําเขาก็เน้นมาเราก็ทําไปเรื่อยๆพอมาตรงนี้ดีขึ้นเยอะเลยคือแรกๆผมมาเรียนรู้กับนี่แหละแปลงคอร์เรนกับมาหน้าเนี่แหละเป็นผู้ผู้ก็เรียกผู้เชี่ยวชาญด้านเรื่องกันดินแหละแรกพอถึงวันนั้นผมปลูกผัดไม่ขึ้นพอรอบที่สองก็พี่สมศักดิ์มาสอนนะครับพอราเฮงก็ มาสอนกับใบมาหน,าน้าเนี่ยเกี่ยวกับดินแหละพอปีนี้ได้บัตรดินเ็แยบบัตรดินดีเนาะเออผม,ผมเรียนรู้กับบัตรดินดินแหละตอนนี้ดินของผมก็ดีขึ้นครับโครงการบัตรดินดีนั้นดีมากนะครับผมสามารถเข้าไปเรียนรู้ดินของผมตามที่เราจะรู้เมื่อไหร่เราจะศึกษาเมื่อไหร่เราจาเป็นต้องใช้เมื่อไหร่ครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง ธนาคารโควิดเกเจ้าหนะ้าที่ไม่สามารถเข้าถึงเกษตรกรได้ทุกคนแค่กดนิ้วเกดดูครับเรามีบัตรดินดีแล้วเราจะไปดูข้อมูลเรื่องดินของเราในระบบนั้นได้อย่างไงคือเราสามารถเข้าได้2ช่องทางนะครับ1ครับมีบัตรดินดีเขามี QR รโค้ดให้เราไปสแกนครับเราสามารถสแกนแล้วก็เข้าไปดูตรงนั้นนะครับ2แล้วครับเราสามารถเซิร์ฟใน Google นะครับ ในของกรมพัฒนาที่ดินนะครับเราเปิดมาก็จะขึ้นหน้าเว็บไซต์ของกรมพัฒนาที่ดินเราสามารถดูการบำรุงดินการดูแลดินยังไงครับตอนนั้นเราสามารถได้เข้าสองทางน,นะครับดินดีน้ําดีเพิ่ดีอารมณ์ก็ดีดี